หากกล่าวถึงชื่อสุชาติตันเจริญ แกนนำคนสำคัญของพรรคเพื่อไทย ก็โลดแล่นอยู่บนถนนสายการเมืองมายาวนานถึง สามสิบเจ็ด ปี โดยก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนสีเสื้อพรรคการเมืองมาแล้ว สิบเอ็ด พรรค ทำให้มีเพื่อนพ้องน้องพี่มากมาย ตั้งแต่กลุ่มเทิดไทย กลุ่ม สิบหก และกลุ่มบ้านริมน้ำ ส่วนภายหลังการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม กลับกลายเป็นสุชาติ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ไม่ได้อยู่บนหน้าสื่อมากนัก ถึงแม้ล่าสุดจะไปอยู่ในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่เปิดเผยชื่อว่าใครจะเป็นแคนดิเดตประธานสภาในนามของพรรค แต่นักวิเคราะห์การเมืองหลายฝ่ายก็เชื่อว่าการแข่งขันประธานสภาระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยจะต้องมีชื่อสุชาติตันเจริญขึ้นมาท้าชิงเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งสอดคล้องกับประเด็นที่ปารินาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าเก้าอี้ประธานสภาสุดท้ายจะเป็นของท่านสุชาติโดยมีท่านธรรมนัสเป็นผู้เสนอชื่อ จากความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นแม้แต่สมาชิกวุฒิสภาบางคนก็ยังยอมรับว่าชื่อสุชาติมีความเหมาะสมที่จะเป็นประธานสภาเพราะมีประสบการณ์เคยเป็นรองประธานสภามาแล้วสองสมัย ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้สุชาติเคยตกเป็นข่าวว่าได้จับจองเก้าอี้ประธานสภามาตั้งแต่ช่วงที่มีการเจรจาขอกลับพรรคเพื่อไทยและปฏิเสธไม่ได้ว่ามดดำคชาภาตันเจริญก็มีส่วนในการดึงพ่อสุชาติกลับมาพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ นอกจากนี้หลายฝ่ายก็มองว่ามดดำคชาภาถือเปรียบเสมือนเป็นคนในครอบครัวชินวัตรเพราะทุกครั้งที่ทักษิณและยิ่งลักษณ์บินมาแถวฮ่องกงและสิงคโปร์ก็จะมีมดดำไปต้อนรับอยู่หลายครั้งโดยล่าสุดมดดำเพิ่งไปสัมภาษณ์อดีตนายกสองพี่น้องมาเผยแพร่ผ่านช่อง ยูทูบ ส่วนตัวมาแล้วด้วย สำหรับสุชาติตันเจริญเป็นทายาทของวิเชียรตันเจริญบ้านใหญ่โรงเลื่อยเกาะขนุนโดยได้รับเลือกให้เป็นสสฉะเชิงเทราในนามพรรคประชาธิปัตย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อย่างไรก็ตามจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันสุชาติสังกัดพรรคการเมืองมาแล้ว สิบเอ็ด พรรคได้แก่พรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพรรคสามัคคีธรรมพรรคชาติพัฒนาพรรคไทยพรรคความหวังใหม่พรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อแผ่นดินพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทย อย่างไรก็ตามถึงแม้ช่วงที่สุชาติเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อแผ่นดินและพรรคภูมิใจไทยแต่ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพราะได้ผันตัวไปอยู่เบื้องหลังเพื่อสนับสนุนเครือญาติและผู้ใกล้ชิดให้ลงสมัครสส ว่ากันว่าสุชาติถือเป็นนักเลือกตั้งที่ยึดพวกมาก่อนพรรคจึงมักรวมตัวกับเพื่อนสสตั้งกลุ่มการเมืองเช่นกลุ่มเทิดไทยสมัยที่สังกัดพรรคสามัคคีธรรมกลุ่มสิบหกสมัยที่อยู่พรรคชาติพัฒนาและกลุ่มบ้านริมน้ำในยุคพรรคความหวังใหม่และพรรคไทยรักไทยด้วยเหตุนี้สุชาติจึงมีเพื่อนฝูงอยู่ในทุกพรรคการเมืองและไม่แปลกที่จะมีข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อให้เป็นประธานสภาเพื่อแข่งกับพรรคก้าวไกลเพราะหากยังจำกันได้ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สุชาติย้ายมาสังกัดพรรคพลังประชารัฐในยุคที่มีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี จากนั้นในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุชาติได้ย้ายกลับมาที่พรรคเพื่อไทยอีกครั้งถึงแม้ไม่ได้พาอดีตสสกลุ่มบ้านริมน้ำกลับมาด้วยแต่อีกด้านก็ได้สนับสนุนลงสมัครสสหลายจังหวัดทางภาคอีสานทั้งในนามพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐและพรรคไทยสร้างไทย ดังนั้นจากมิตรสหายสังกัดหลายพรรคการเมืองก็ทำให้มีกระแสมาตลอดว่าหลายคนสนับสนุนให้สุชาติได้รับเลือกเป็นประธานสภาคนใหม่จากความพร้อมทั้งบารมีประสบการณ์และคอนเน็กชันต่างๆที่สามารถควบคุมการประชุมสภาในสมัยที่ชื่อว่าจะเป็นเวทีที่ตรวจสอบการทำหน้าที่พรรคการเมืองที่ได้เป็นรัฐบาลอย่างเข้มข้นแน่นอน